สวัสดีค่ะ Phailee พาเพลินค่ะ มื้อนี้สิมาแอปอัปเดตหมูน้อยเนาะจ้ะ อัปเดตหมูน้อยให้เพื่อนๆดูจ้า ยานมเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะเนาะ ยาดมได้ห้าวันแล้วค่ะ มาเบิ่งเนาะค่ะ อาการยานมได้ห้ามื้อขี้เป็นจั่งใด ความสมบูรณ์เป็นจั่งใด ความ มีความซึมเศร้าหยังบ่ บ่ซึมบ่เศร้าเนาะจ้ะ กินอาหารเก่ง กินอาหารดีคือเก่าเนาะจ้ะ มาอัปเดตให้เบิ่ง ยานมได้ห้ามื้ออะ ขี้ก็เริ่มปกติแล้วจ้ะ ขี้ดำริ้วแล้ว อืม ขี้ดำเริ่มปกติแล้ว มื้อนี้ก็ได้กล้วยมากินคือเก่าเนาะจ้ะ นี่กล้วย บ่ได้ให้เบิดเด้อจ้า ในกระจาดนี่จะไปให้อีกคอกหนึ่งอยู่เนาะจ้ะ คอกพี่ อันนี้รุ่นน้อง ให้รุ่นน้องก่อน ก็จะไปแบ่งให้รุ่นพี่เพิ่นเนาะจ้ะ <coughs> นอนอยู่ดีๆถ้าเบิ่งเด้อเพื่อนๆ ไพลีสิเอากล้วยมาให้เพิ่นเนาะ ไพลีใส่กินจนเพิ่นขี้ปกติ ขี้ ขี้บ่เหลวจั่งซี้เนาะจ้ะ ขี้เพิ่นเป็นก้อนเนาะจ้ะเนาะ เลี้ยงควบคู่เป็นกัน กันไปกับอาหารเนาะจ้ะ ให้เพิ่นกินกับอาหาร เอาถ้าเบิ่งเพื่อนๆว่าอาการเพิ่นสิเป็นจั่งใด ไพลีเอา เอากล้วยใส่เนาะจ้ะ ใส่บ่ถนัด เปิดเข้าไปในคอกดีกว่า ใส่นอกคอกไม่ถนัด มึงดู มึงดูแม่เขาว่ากันในคอก ขี้เริ่มแข็งแล้วพี่น้อง ขี้แข็งแล้ว อืม แบ่งให้ครึ่งหนึ่งเนาะจ้ะ อ้าว เอาใส่กับรางอาหารเลยเนาะจ้ะ ใส่เข้ากับรางอาหารให้เพิ่น เริ่มมาแล้ว เริ่มมาแล้ว เดี๋ยวมันสิฮ้องกันมากินเนาะจ้ะ จุ่มนอนอยู่พุ่น ยังบ่ฮู้ว่าได้กินกล้วย อุ๊ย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 มากัดตีนไผลีจั่งใดนี่ กัดตีนแม่จั่งใด โอ้ย ชนประตูคอกหมู ขอโทษขออภัยเด้อเพื่อนๆ ตกใจหมดเนาะ ไพลีก็ตกใจเขียนเกือบหงายหลัง ประตูคอกหมูอยู่นี่จ้ะ <laughs> อืม อ่ากินเลยลูก อืม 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 ตื่นแล้วตื่นแล้ว มาลูกมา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 กินกล้วยค่ะมากินกล้วยนะคะ มาเลยมาเลย ให้กินซ่าแน่มื้อนี้เนาะ มื้อนี้ให้กินซ่าแน่มื้อนี้ แม่รู้สึกบ่ค่อยสบายมื้อนี้ ให้ลูกหมูกินซ่า เอาเลยเอาเลยตามสบายเลยนะคะ ทางผุ่นก็นอนเสยยังบ่ฮู้ว่ากินกล้วยเนาะ คานอนอยู่ อัปเดตให้เพื่อนๆได้เบิ่ง ซุมื้อซุมื้อเนาะจ้ะ ยานมได้จักมื้อยานมได้ห้ามื้อแล้วเนาะจ้ะยานมได้ห้ามื้อแล้วตัวนี้ อายุก็เกิดวันที่สามสิบ เกิดวันที่สามสิบวันนี้วันที่สี่ ก็สามสิบ สามสิบสองวันเนาะจ้ะ ถ้านับเป็นอายุก็สามสิบสองมื้อ ถ้านับเป็นเดือนเดือนกับสองวันเนาะจ้ะเห็นบ่มากินนำกันหมดแล้วเพื่อนๆเนาะ เป็นตาฮักคือหยังเด้เรากินรุมกินมื้อนะเพื่อนๆพุ่นน่ะ มักกล้วยตั่ว นอนกองกันเหยียบหัวกันจนแดงเบิด อืมอันนั้นก็ยืนยิ้มอยากเข้ากล้องบ่เฮ้ย อืม หนูชอบหนูชอบหนูชอบกินกล้วยหนูชอบกินกล้วยเนาะ รุมเลยเพื่อนๆมื้อนี้รุมกิน แม่นสินอนอยู่ก็ลุกมาเนาะคันบ่ได้กินกล้วย ฮ้องง่ายจึ๊บๆเพิ่นก็ฮ้องมาเลยเนาะจ้ะ ลุบลับลุบลับลุบลับกินเป็นตาซังคือหยังนี่ตั่ว เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ ญาดกันกิน ธรรมชาติของเพิ่นเนาะจ้ะ นี่คือคอกที่สองเนาะจ้ะนะ พู้นคอกแรกอยู่พู้นเดี๋ยวไพลีสิพาไปเบิ่งเนี่ยจงกล้วยไปให้อยู่นี่ จงกล้วยไปให้เพิ่นอยู่ บ่ให้เบิดคนละครึ่งกล้วยสองหวีจ้ะ คนละหวี ให้คอกละหวี น่ารักเนาะเพื่อนๆเนาะ ออกจากแม่มาเพิ่นก็บ่ซึมบ่เศร้า ก็มาม่วนกันอยู่นำกันนอนกองกันเนาะจ้ะ คนละคอกมาอยู่นำกันก็รักกันเนาะ มาอยู่นำกันแค่ จักมื้อห้ามื้อเนาะจ้ะเพิ่นมาอยู่นำกัน คนละคอกมา มาใหม่ใหม่ก็นอนอยู่คนละคนละหม้องคนละแจ บัดเทื่อได้ สองสามมื้อ สี่มื้อห้ามื้อมาแล้วโอ๊ยกองหม้องเดียวกันเลยเนาะจ้ะอบอุ่นมากรักกันมากเลย นอนกอดกันกองกันขาก่ายกันอยู่ก็มีเนาะจ้ะ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากเนาะเพื่อนๆคนไหนอยากเลี้ยงหมูก็ เลี้ยงบ่ยากแล้วก็บ่ง่ายเนาะจ้ะให้พิจารณาเบิ่งเอาเนาะจ้ะ การลงทุนก็ต้องมีความเสี่ยงค่ะ ทุกอย่างมีความเสี่ยงเนาะเสี่ยงกับราคา เสี่ยงกับเชื้อโรคที่จะมากับหมูหมูที่บ่สมบูรณ์ เสี่ยงกับ เสี่ยงทุกอย่างแหละเนาะจ้ะเนาะเราการเลี้ยงหมูนี่เนาะ เรารับผิดชอบกี่ชีวิตแต่ละรุ่นแต่ละ แม่เนาะจ้ะเนาะ ไปเลี้ยงมาบางแม่ก็บ่เหลือจักตัวก็มีเดะได้ออกมาเป็นสิบกว่า เพราะว่าความที่เราไม่รู้มันเป็นครูของเรา มันสิเป็นครูของเราเนาะจ้ะ ลองผิดลองถูก ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มสิเข้าใจกับ หมูแหน่แล้วเนาะจ้ะ เราเราเลี้ยงเพิ่นเราก็ให้ความเข้าใจความ สนใจกับเพิ่นเนาะจ้ะว่าเพิ่นต้องการหยังเพิ่นชอบแบบใดเราต้องเข้าใจหมูน้อยเดะจ้ะ บ่แม่นว่าสุ่มสี่สุ่มห้าเราสิ เข้าใกล้สิโจมตีเลยบ่แม่นเดะจ้ะ ให้ความคุ้นเคยกับเพิ่นมาตั้งแต่เพิ่นแรกเกิดเนาะตั้งแต่เราทำคลอดออกมาเนาะ คุ้นเคยติดตามเฝ้ารอติดตามดูอาการแต่ละแต่ละมื้อแต่ละวันเนาะจ้ะบ่แม่นว่าโอ๊ยสร้างคอนเทนต์บ่แม่นเดะจ้ะ คือกิจวัตรประจำวันของคนเลี้ยงหมูจั่งซี้ล่ะจ้ะ หลังจากให้อาหารเสร็จแล้วทำความสะอาดคอกแล้ว เราไปกินข้าวกินน้ำแล้วเราก็ต้องกลับมาเบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อจ้ะว่ามาทีนี้เรามาดูอาการของหมูหมูมันจะเป็นจั่งใดเนาะเราก็ต้องมา คอยสอดแส่งส่องดูแลเอาใจใส่ หมูเป็นหยังบ่ลักษณะของหมูมันเป็นจั่งใดมันซึมมันเศร้าบ่เราก็ต้องได้มาคอยเบิ่งอาการของเพิ่นเนาะจ้ะ มาคอยเบิ่งมาคอยดูแลเนาะ บ่แม่นว่าสิเลี้ยงแล้วโอ๊ยเลี้ยงง่ายง่ายเลี้ยงเข้าไปบ่แม่นมันบ่ง่ายแล้วก็บ่ยากคือไผลีว่านี่ล่ะเนาะจ้ะเนาะ แต่เราก็ต้องให้เวลากับเพิ่นเนาะจ้ะ รู้สึกว่าแม่เพิ่นออกจากแม่เพิ่นมาได้จักมื้อเจ็ดมื้อเนาะจ้ะ ไปห้ามื้ออยู่ ออกมาได้ห้ามื้อแม่เพิ่นก็จะเป็นสัดแล้วเด้อจ้ะนะเริ่ม เริ่มเป็นสัดแล้ว ก็สิได้ผสมพันธุ์แล้วเนาะจ้ะ รู้สึกว่าแม่นี่รู้สึกว่าจะเร็วเนาะจ้ะปกติมันจะได้อาทิตย์กว่าๆเพิ่นจะเป็นสัดเนาะจ้ะจั่งได้ผสม คอกของไพลีนี่จะผสมเทียมค่ะ อันนี้คือเด็กในหลอดแก้วเด้อจ้ะนี่เด็กในหลอดแก้ว พอได้แม่พันธุ์เขามาผสมเนาะพ่อพันธุ์เขามาผสมเนาะจ้ะ ผสมเทียมเอา ผสมเทียมก็แข็งแรงสมบูรณ์คือกันจ้ะบ่แม่นว่าเอ้ยเอาเชื้อมาผสมบ่แข็งแรงแข็งแรงจ้ะบ่ต้องไปเชื่อไผไพลีผสมมาแล้ว ไพลีส่วนมากจะบ่เอาพ่อพันธุ์มาผสมหรอกจะผสมเทียมทุกรุ่นจ้ะ เลี้ยงมานี่ตั้งแต่มีแม่พันธุ์สองตัวจนฮอดหกตัวเนาะจ้ะ ผสมพันธุ์เทียมตลอดเนาะจ้ะ จ้า เฝ้าคอยดู หมูกับไพลีต่อไปนะคะจะอัปเดตให้ดูทุกวันทุกวันจ้า หมูเป็นหยังเราก็สิได้เบิ่งได้ลุ้นไปนำกันเนาะจ้าฝากกดไลก์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของไพลีพาเพลินเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ไพลีก็ขอ จบคลิปไปเท่านี้เนาะจ้าคลิปหน้าเจอกันจ้า คลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะจ้าอย่าลืมไพลีนะคะ ฝากกดติดตามด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณมากๆค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า